และภิกขุเนี่ยพุทธเจ้าบอกเข้าถึงอาชีพขอทาน ภิกขุมีอาชีพนะแต่กฎหมายไปบอกไม่มีอาชีพ เห็นไหม กฎหมายไทยเนี่ยไม่อิงคำสอนพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าบอก พวกเธอเนี่ยเข้าถึงอาชีพขอทาน นะ คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ ภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเข้าถึงอาชีพนี้เป็นเพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช แต่เพราะเขาเห็นโทษทุกภัยในสังสารวัฏว่าความแก่เจ็บตายกำลังมาเยือนเขาแล้วนะ ทำยังไงจะเอาตัวให้รอดจากความตายได้